สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าอยู่ฝรั่งพวกเจ้า วานตอนนี้ก็เป็นตอน8 โมงเช้าพวกเจ้าอยู่ฝรั่งเนาะ บรรยากาศอยู่ด้านหน้า พอดีกำลังสิย่างไปซื้อข้าวจี่นะพวกเจ้า แต่ว่าต้องย่างขึ้นภูเขาไปเนาะ <laughs> เฮือนข่อยอยู่กลางภูนะพวกเจ้าคันไปข้างเมืองก็ลงภูเขาเนาะแต่ว่า คันไปเทิงนี่ก็ขึ้นภูเขานะพวกเจ้า <laughs> ว่าค่อนข้างว่าหอบเวลาย่าง กะสิพาเจ้าเบิ่งบรรยากาศถนนหนทางเจ้าเนาะแล้วก็เบิ่งอัน ตึก อพาร์ตเมนต์ที่ว่ารัฐเพิ่นสร้างแบบ renovate ใหม่นะพวกเจ้าว่าเป็นแนวใดเนาะเพราะว่าเทื่อแล้วนี่ ค่อยพาเจ้าเบิ่งแม่นโตแล้วโตบางบอนก็ยังสร้างบ่แล้วนะพวกเจ้าเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ เริ่มเฮ็ดแล้วหลายบอนแล้วเด้พวกเจ้าก็ สิพาไปเบิ่งเนาะ ว่า มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เดี๋ยวพวกเจ้าอยู่ฝรั่งเศสเนาะ กะคนก็บ่ค่อยหลายปานใดคนบ่พลุกพล่านปานใดพวกเจ้าส่วนหลายก็ได้พักเวียกพักงานนะ กะ คนถนนหนทางบ่อนเมืองเขาอยู่ก็รถบ่ติดพวกเจ้าเห็นบ่ โดนๆสิมีรถมาหนึ่งเทื่อแต่ว่าถนนงามเด้อพวกเจ้า ถนนหนทางงามเนาะอันนี้ก็เป็น ทางรถใหญ่พวกเจ้าอยู่นี่เป็นทางสองเลนเนาะเพราะว่าเป็น บ่แม่นทางหลวงนะพวกเจ้า ละ อันนี้ก็เป็นทางสำหรับคนย่างแล้วก็ รถถีบนะพวกเจ้าเนาะก็จะแยกโซนเพราะว่า ทางสองเลนนี่คันรถถีบขี่น้ำแล้วมันอยากอันตรายนะพวกเจ้าเนาะรถใหญ่มันไปไวนะช่วงนี้ผู้ใดที่ว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะพวกเจ้าเนาะหรือว่ากำลังวางแผนสิมาเที่ยว ประเทศฝรั่งเศสเนาะก็ เช็คข่าวสารดีๆพวกเจ้าเพราะว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสบางเมืองมันค่อนข้างวุ่นวายพวกเจ้าเนาะมีการประท้วงนะพวกเจ้า ลามีอันเกาะหนึ่ง ไอซ์แลนด์นะพวกเจ้ามีเกาะหนึ่งที่ว่าขึ้นกับประเทศฝรั่งเศสนะก็เจ้าการ มีการประท้วงหนักพวกเจ้า มีการปล้นสะดมมีการเผาไฟเผาเฮือนเผารถเผารางนะพวกเจ้าแล้วก็ ประชาชนก็เดือดร้อนนะพวกเจ้าเนาะและอัน แบบคือจังประมาณเฮ็ดคือจังโจรนะพวกเจ้า เข้าไปห้างซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ พังเครื่องพังของแล้วก็ลักเครื่องลักของนะพวกเจ้าล่ะ แต่ก็เจ้าเป็นนั่นคนผิวสีค่อนข้างคือสไตล์อัน คนนั้นนั่นบ่หน้าตาบ่คนฝรั่งเศสนะพวกเจ้าแต่ว่า ก็เจ้าอาศัยอยู่พื้นแผ่นดินฝรั่งเศสเนาะเกาะนะพวกเจ้าล่ะ คันผู้ใดได้เบิ่งข่าวอัน ข้อยคิดว่าข่าวประเทศไทยก็น่าจะออกพวกเจ้า โอ้เพิ่นเฮ็ดสวนพวกเจ้าสวนสลัด งามเนาะ คันผู้ใดได้เบิ่งข่าวช่องไทยพวกเจ้าเนาะข้อยคิดว่าเพิ่นก็ออกคือกันข่าวอันเรื่องอันประเทศฝรั่งเศสช่วงนี้เพิ่นประกาศอันภาวะฉุกเฉินนะพวกเจ้าประกาศเรื่องอัน เตือนภัยอัน ขั้นสูงสุดเนาะให้ประชาชนระมัดระวังตัวนะไปใส่มาใส่นะพวกเจ้าอาทิตย์แล้วนี่ก็ได้ยินข่าวอันแต่บ่ได้เบิ่งว่าเมืองใดนะพวกเจ้าเนาะ มีผู้ชายเอามีดนะพวกเจ้า ไปหาไล่ฟันผู้นั้นผู้นี้พวกเจ้าโอ้เป็นตาย้านเด้ ว่าพยายามจะไปอยู่อันบ่อนซุมชนพวกเจ้า เฮาบ่รู้จักผู้ใดมีอาวุธผู้ใด ดีบ่ดีนะพวกเจ้าเนาะเป็นตาย้านเป็นตาย้านนะว่า ข้อยก็โชคดี เมืองข้อยอยู่ส่วนหลายอัน อยู่อัน บ้านนอกนะพวกเจ้าบ่ค่อยมีประชาชนหลายพูดสุดเจ้า ยอดดิ อันที่ข่อยเว้ายอดผักตำลึงนะพวกเจ้าเห็นบ่ เว้าแล้วก็เก็บเลยซะ <laughs> ข้างบ้านประชาชนแต่ว่าคันอยู่นอกหัวจังซี่เฮาก็เอาได้อยู่พวกเจ้า แต่ว่าคันอยู่ในดินเพิ่นเฮาก็บ่เอาเนาะ เพิ่นสิว่าแซ่บเด้อพวกเจ้า ใครเคยกินอยู่ฝรั่งแน่พวกเจ้าคอมเมนต์มาเด้อ ค่อยกิน เทื่อนี้เทื่อที่3พวกเจ้า <laughs> แซ่บอีหลีก็สิเอาไปผสมประสานกับผักที่ว่าค่อยอัน เก็บเมื่อวานนะพวกเจ้าเนาะผักกูดนะพวกเจ้ายังบ่ได้กินเด้อ ผสมประสานกัน ก็บ่หลายปานใด เพราะว่าคนฝรั่งเพิ่นบ่ค่อยกินบ่ เลยเก็บไป ยอดมันยาวดีพวกเจ้าใบ แซ่บเลยพวกเจ้าบ่ขมผักนี่ ประมาณคือผักตำลึงบ้านเฮาเนาะภาษาไทยก็จะเอิ้นหยังพวกเจ้าตำลึง เวลาพ่อแม่เฮ็ดอาหารเด็กน้อยกินก็ได้มักต้มใส่น้ำซุปหยังนะพวกเจ้า แต่ว่าก็ต้องต้มสุกๆนั่นแหละ อยู่นี่บ่มีหลายเนาะ ย่างไปต่อพวกเจ้าคันเห็นอยู่ใส่ก็เก็บไปนำ <laughs> ส่วนหลายมันจะขึ้นกับหัวสวนแบบนี้แหละพวกเจ้า น่าจะมีเครือนะพวกเจ้าเนาะ อากาศงามนะพวกเจ้าเนาะเดี๋ยวซอกทางลงก่อน อยู่โซนนี้ส่วนหลายจะเป็นโซนที่ว่าเพิ่นใส่สารเคมีเด้อพวกเจ้าเด้อ เซลฟี่เทิงภูเขาจากบาทก่อน เห็นบ่ ไร่องุ่น บอนคอยเฮ็ดเวียกนำเราหั่นอยู่พูนพวกเจ้าไปอีกหน่อยหนึงเนาะแต่อยู่นี่บ่แม่นของเราเด้ ของหัวหน้าคอยเฮ็ดเวียกแม่นอัน ต้นองุ่นปลอดสารพิษนะพวกเจ้ามันจะมี ชาวไร่ชาวนาก็ได้จะเลือกนะพวกเจ้าว่าเขาสิเฮ็ดแบบใส่เคมีบ่ใส่สารเคมีบ่หรือว่า ใส่อันปลอดสารพิษนะพวกเจ้าเนาะ พาเพื่อนย่างไปเบิ่งใกล้ๆบ่ทันได้มีมากดอกพวกเจ้ามันหากเอาใบมาเนาะช่วงนึงเห็นบ่มันมีแต่งาเนาะ นี่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีใบหลายเด้อพวกเจ้า ใบองุ่น ข้อยคิดว่ายอดองุ่นนี่น่าจะกินได้นะพวกเจ้าเนาะผู้ใดมีความรู้ก็บอกเลยเด้อ ข้อยยังบ่เคยกินดอกแต่ข้อยคิดว่าถ้าเฮากินมากมันได้เนาะใบมันก็น่าจะกินได้นะพวกเจ้า แต่ก็ยังบ่กล้ากินเถอะแต่อยู่นี่คันกินก็บ่เอาหรอกพวกเจ้าไปเอาบ่อนโซนนั่น ปลอดสารพิษเนาะ อยู่นี่เห็นบ่บ่มีหญ้าเลยพวกเจ้าเขาฉีดยาฆ่าแมลงนะพวกเจ้าล่ะ สุดลูกหูลูกตาเนาะแต่ว่าเก็บกับ คันเดินแบบนี้นะพวกเจ้าเก็บมือเดียวกันแล้วแป๊บเดียวไวเด้ บางต้นก็มีหมากบางต้นก็มีหมากเนาะเจ้าหน่อยช่วงเดือน8เดือน9มันมีหมากคอยสิพาพวกเจ้าเบิ่งใหม่เด้อกากซากนะพวกเจ้า <coughs> อัน ย่างลัดเลาะต่อพวกเจ้า เว้าเรื่องอันข่าวเตือนภัยประเทศฝรั่งเศสเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพวกเจ้าอันที่ว่าข้อยเคยเว้าเรื่องอัน โจรขโมยบ้านนะพวกเจ้าก็จะเอิ้นหยังก็ squatter บ่พวกเจ้าภาษาฝรั่งเนาะคันว่าบ่ถือก็ขอโทษขออภัย ภาษาไทยน่าจะแม่นผู้บุกรุกเนาะพวกเจ้าเนาะ ที่บ้านเจ้าของบ้านบ่อยู่บ้าน อันที่ว่าเจ้าของบ้านบ่อยู่บ้านบ่อันอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นะพวกเจ้าล้าน มีอันคนบุกรุกมาอาศัยแทนบ้านเฮานะพวกเจ้าเนาะแล้วกฎหมายฝรั่งถ้ากะเจ้าอยู่เกิน48ชั่วโมงนะพวกเจ้า เจ้าของบ้านบ่มีสิทธิ์ไล่กะเจ้าหนีเนาะเป็นตาย้านนะพวกเจ้าเนาะ ข้อยเบิ่งข่าวทุกมื้อก็มีข่าวเรื่อง squatter หลายๆพวกเจ้าช่วงนี้เนาะช่วงระบาดเพราะว่าหยัง ประเทศฝรั่งเศสนะพวกเจ้าก็เจ้า เข้าสู่หน้าร้อนเนาะล้าน คนฝรั่งส่วนใหญ่ก็เจ้ามักไปอันวากองนะพวกเจ้าไป holiday ไปพักร้อนเนาะ โดยที่ว่าเขาเจ้าปิดบ้านไว้แล้วเขาก็ไปอัน ไปเที่ยวนะพวกเจ้าไปเดือนบางคนก็ไปเป็นเดือนก็มีนะแล้วบ่มีคนเฝ้าบ้านให้เนาะ บางคนก็สะล่าใจนะพวกเจ้าคือตัวอย่างอัน2 มื้อแล้วนี่ข้อยก็เบิ่งข่าวพวกเจ้าอัน ครอบครัวหนึ่งเนาะเรามีลูก3 คนแล้วก็ผัวเมียก็เจ้าก็ไปลูกพักโรงเรียนเนี่ยพวกเจ้าก็ไปอัน holiday เนาะบังเอิญว่า เฮือนเราเป็นเฮือนที่ว่าเฮือนหลังเดียวนะพวกเจ้าส่วนหลายบางคนก็เจ้าอยู่เฮือนนั่นอยู่ใกล้ป่าไม้เนาะเราเป็นเฮือนหลังเดียวเราบ่ได้ติดบ้านคนอื่นนะ หั่นล่ะบ่มีเพื่อนบ้านซั่นพวกเจ้าล่ะ มีอัน squatter พวกเจ้า5-6 คนแหละ เป็นชายเป็นผู้ชายส่วนหลายเป็นผู้ชายเนาะ5 คน ก็เป็นแก๊งอะไรพวกเจ้ามาอยู่บ้านเรามายึดบ้านเราเลยพวกเจ้า เดี๋ยวนี้เป็นเวลา10 ปีแล้วพวกเจ้าเขาเจ้าอาศัยอยู่บ้านเรานะ เราไปฟ้องศาลไปฟ้องทนายความก็บ่ได้ก็บ่เข้าใจพวกเจ้าว่ามันเป็นย้อนหยัง ว่า squatter ยึดบ้านได้10 ปีละอ๋อ เขาเจ้าก็มาออกข่าวเนาะค่อยล่ะ เป็นตาย้านนะพวกเจ้าเนาะเฮือนเรานั่นล่ะบักใหญ่มีดินกว้างๆนะพวกเจ้า โต ตีเป็นเงินยูโรประมาณเกือบอัน700,000 ยูโรพวกเจ้าแต่ว่าเป็นดินบ้านนอกนะแต่อีต้นเราได้ เดี๋ยวนี้เราก็ได้ ซื้อบ้านหลังที่2อยู่พวกเจ้าบ้านหลังที่1ถูกโจรยึดไปแล้วเดี๋ยวพวกเจ้าล่ะ ข้อยบ่เข้าใจว่านะ ผู้ใดเป็นคนออกกฎหมายตัวนี้มาเนาะพวกเจ้าเนาะ เป็นตาย้านนังว่า ใครอยู่อันโซนหมู่บ้านบ่ค่อยอยู่เป็นโซนหมู่บ้านที่ว่าเป็นทาวน์โฮมนะพวกเจ้าติดๆกันเนาะล้าน อันโซนหมู่บ้านที่บ่ค่อยอยู่เป็นโซนหมู่บ้านที่ว่าติดๆกันนะพวกเจ้าเป็นทาวน์โฮมเนาะล้านเฮือนทุกหลังก็เจ้าก็ติดอัน alarm นะพวกเจ้า alarm เวลามันดังเนาะล้านกะคันผู้ใดบ่อยู่ก็แม่น ฝากเพื่อนบ้านไว้พวกเจ้าหรือว่าให้พี่น้องมาอยู่เนาะ ฝากเพื่อนบ้านไว้ล่ะเอารีโมทให้เพื่อนบ้านไว้เนาะล้าน คันมันดังมันหยังสินะพวกเจ้าแล้วก็เพื่อนบ้านโทรแจ้งตำรวจให้สินะแล้วก็ติดกล้องวงจรปิดนำเด้พวกเจ้า ก็ส่วนหลายก็บ่ค่อยมีโซนบ้านบ่ค่อยอยู่หมู่บ้านบ่ค่อยอยู่นะ ยังบ่ได้ยินข่าว squatter พวกเจ้าส่วนหลายมันจะอยู่แถวภาคใต้นะ คันผู้ใดสิไปอัน คันผู้ใดมีบ้านหลังใหญ่พวกเจ้าโดยเฉพาะเจ้าของบ้านเองนะให้ระมัดระวังนะพวกเจ้าเด้อสิไปเที่ยวใส่มาใส่กะดีแท้ล้าน ฝากเพื่อนบ้านหรือว่า จ้างเขาได้คันจ้างได้ก็จ้างพวกเจ้าคันบ่แพงหลายนะจ้างคนเที่ยวเบิ่งบ้านให้พวกเจ้าเพราะหยัง คันกะเจ้าเข้ามาบุกลุกละเฮาฮู้ไว้นะพวกเจ้าแจ้งตำรวจเขาก็ออกไปเลยเนาะแต่ว่าคันเขาอยู่ได้อัน 2-3 มื้อแล้วนะพวกเจ้า เสียบ้านเลยพวกเจ้า แต่คันคนที่ว่าเช่าบ้านนะก็บ่เป็นก็บ่ญาติหลายพวกเจ้าเนาะเพราะว่าบ่เป็นบ้านเฮาเด้เฮาเช่าเด้แต่ว่าคันบ้านที่ว่าเฮาซื้อโดยเฉพาะซื้อเงินผ่อนนะพวกเจ้าดาวเนาะ ดาวบ้านให้สกอตเตอร์อยู่สัตว์โอเปตยานนะพวกเจ้าเนาะ เงินบ่ได้อยู่ให้โจรอยู่แล้วก็ยังจ่ายเงินให้โจรอีกนะ น่าย้านกว่า อันนี้ก็ทางพวกเจ้า ฝอยยาวละ หมู่บ้านที่ว่าค่อยมัก ย่างผ่านสิไปซื้อข้าวจี อันนี้ก็ผักที่ค่อยเก็บ หอมเด้ ยอดนี่ก็หลายหลายพวกเจ้า หาเก็บก่อนเดี๋ยว ใส่ถุงก่อน บ่ หลายได้อพวกเจ้าคันมันมีอยู่ คันมันเฮาฮู้แล้วมื้อหน้าเฮาก็มาเก็บอยู่ทางนี้คือเก่า แต่ว่าคันอยู่นอกกำแพงแบบนี้ละเก็บได้พวกเจ้าแต่ว่าคันอยู่ในบ้านเพิ่นล้าน อย่าไปเก็บของเพิ่นได้พวกเจ้าผิดกฎหมายได้ ว่าคันอยู่ในกำแพงละคันออกมานอกสิละเฮามีสิทธิ์เก็บได้พวกเจ้า แต่ว่าคันอยู่ในบ้านเพิ่นละอย่าขยับ <laughs> อย่าคิดแม้แต่จะเอา <laughs> แต่อันนี้ค่อยคิดว่าเพิ่นคนฝรั่งน่าจะบ่กินพวกเจ้าเนาะ แต่ค่อยเอาไปซุปใส่ในงานะพวกเจ้าโอ้ยแซ่บอีหลี ผู้ใดอยู่ประเทศฝรั่งเศสเคยกินผักนี่แล้วก็คอมเมนต์มาเด้อพวกเจ้าเฮ็ดเมนูหยังแซ่บ สำหรับค่อยละซุปอย่างเดียวพวกเจ้า ใส่บักเผ็ดใส่หัวหอมใส่งานะพวกเจ้าแล้วก็ใส่ประมาณยำบอกเดินภาษาไทย ซุปผักนะพวกเจ้า หลายหลายอยู่นี่นะ ค่ะมันมีเครือหนึ่งมันก็หลายหลายมันแตกเครือนะพวกเจ้า ต้มใส่มีก็แซ่บอยู่พวกเจ้าแต่ค่อยบ่ค่อยมักปานใดเมนูอัน ต้มกินซื่อๆนะค่อยมักแบบเผ็ดๆหน่อยนึงนะพวกเจ้าเนาะ โอ้ยอยู่สูง เห็นบ่ หลายอยู่เด้อพวกเจ้า คันเห็นหน่อยนึงนะมันก็ได้ละ มึงน่ะ อยู่ประตูอีกตัวบักใหญ่ เพื่อนบ้านละบ้าน อัน เจ้าของบ้านละบ้าน เฮ็ดกำแพงต่ำๆเบิ่งหมาเราสูงส่ำกำแพงได้พวกเจ้า หมูเสียนบ่ บ่กล้าซูม แต่ว่าข่อยสิเฮ็ดจังซี่ไว้ เพื่อมันโดดมาสวบข่อย ข่อยจังสิได้ มื้อนี้นางบ่เห่ามื้อนี้สงสัยนางสิลืมข่อยละพวกเจ้า เพราะว่าข่อยย่างผ่านนี่ตลอดนะ มื้อนี้แปลกนางบ่เห่าให้พวกเจ้าตัวบักใหญ่สูงส่ำคนนะ ภาษาไทยเอิ้นแป๊กเซ่บ่พวกเจ้าพันหยังบ่ บ่กล้าไปถ่ายใกล้ๆยามมันสวบ นี่พวกเจ้าอัปเดตตึกที่ว่าเขาเจ้าสร้าง เขาเจ้ารีโนเวทใหม่เนาะ เห็นบ่ กะงามอีกแบบหนึ่งนะพวกเจ้าเนาะ แต่ว่าเวลาเขาเจ้าสร้างตึกบ่มีหลังคานะพวกเจ้าเนาะ เฮ็ดเป็นแบบดาดฟ้านะ อยู่พุ้นกะกำลังแล้วละ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาเจ้าเฮ็ดคือกันเบิดพวกเจ้า อาจจะง่ายในการซ่อมแซมเนาะ เพราะว่าอะไหล่ก็เฮ็ดคือกันเนาะพวกเจ้าเนาะ เวลามันเพก็ซื้อแบบเก่ามาซี้นะพวกเจ้า อยู่นี่คือกันบ่ โซนอยู่นี่ส่วนหลายจะเป็นของรัฐเด้อพวกเจ้าเด้อ ของรัฐเบิดเลย หมู่ข่อยก็อยู่พุ้นแหละ ถึงพุ้นแหละ ข่อยเคยพาไปเบิ่งแล้วเนาะพวกเจ้าเนาะ นี่ก็ตึก ตัวนี้ยังบ่ได้ซ่อมแปลงเทื่อ เขาเจ้าเฮ็ดเทื่อละตึกเนาะพวกเจ้า เละ แต่ว่าแล้วไวอยู่เด้ แป๊บเดียวก็แล้วพวกเจ้า สีก็งามนะพวกเจ้าเนาะ ระเบียงเพิ่นเฮ็ดเป็นบาคอนเป็นเหล็กนะพวกเจ้า มันก็ทนทานเนาะ ต่อน้ำฝน เพราะว่าอยู่เมืองหนาวนี่ ส่วนหลายเขาเจ้าบ่นิยมใช้ไม้นะพวกเจ้า ในการซ่อมแปลงด้านนอกเนาะ เพราะว่ามันจะโดกไว เพราะเมืองหนาวมันจะชื้นนะ ฝนตกอากาศชื้นตลอดพวกเจ้าละ ส่วนหลายเขาเจ้าจะเน้นใส่ปูนใส่เหล็กเนาะ ใส่อลูมิเนียมนะพวกเจ้า ประตูคือกัน เขาบ่ค่อยใส่ไม้ ข้ามถนนก่อน ว่าเฮือนหลังนี้เขาเจ้าปลูกต้นไม้หลายๆ ปลูกเฮ็ดสวน เฮ็ดสวน บ่อนซื้อข้าวจี่ข่อยก็อยู่ตึกสีส้มนี่แหละพวกเจ้า <laughs> ไปสิพาพวกเจ้าย่างไปเบิ่งกัน ย่างไปเบิ่งตึกเพิ่นรีโนเวทก่อนนะพวกเจ้าเนาะ อันชั้นใต้ดินส่วนใหญ่เขาเจ้าก็สิเฮ็ดบ่อนจอดรถพวกเจ้า บ่อนเก็บเครื่องหรือบ่อนจอดรถเนาะ บางตึกก็มีแต่สามชั้นสี่ชั้น แต่ว่าจะบ่มีอันลิฟต์เนาะพวกเจ้าเนาะ อยู่ประเทศฝรั่งเศสก็ส่วนใหญ่เขาเจ้าสร้างตึกนะ แต่ว่าถ้าเป็นอันตึกราคาแพงแล้วเนาะ อพาร์ตเมนต์ราคาแพงอาจจะมีลิฟต์ แต่ว่าอยู่นี่เป็นของรัฐเด้พวกเจ้า เป็นของรัฐ เป็นของแห่งชาติเนาะ ประชาชนอยู่นี่ก็อาจจะจ่ายค่าเช่ามีแต่ 30% สมมุติว่าค่าเช่า 10,000 บาทเนาะ ก็สิได้จ่ายแต่ 3,000 ซี้นะพวกเจ้า รัฐช่วยเด้ นั่นล่ะ ก็คนก็นิยมมาอยู่หลาย เพราะว่ามันราคาถูก ส่วนหลายจะเป็นคนอพยพที่ข่อยเคยมารีวิวนะพวกเจ้าเนาะ อยู่นี่เพิ่นกำลังจัดสวนใหม่ งามเด้อพวกเจ้าเนาะ ตึก เพิ่นก็เฮ็ดสวน โซนแต่ละโซน ข่อยสิเบิ่งก่อน นี่ อันหมู่ข่อยก็อยู่เทิงพุ้นแหละพวกเจ้า แต่บ่ได้ไปหานางดอก บ่ได้นัดกัน <laughs> สิได้ไปหาซื้อข้าวจี่ก่อน โดยทุกคนสิได้ขอตัวจบวิดีโอก่อนพวกเจ้า สิได้ย่างเข้าไปซื้อข้าวจี่ก่อน แล้วก็สิย่างกลับบ้านตึกคืน ไปหาลูกสาว มื้อนี้ก็พาพวกเจ้ามาโอ้ลมกัน แก้เครียดแก้เหงาพวกเจ้าเนาะ อัปเดตข่าวสารบ้านเมือง กะผู้ใดมีโอกาสกะติดตามข่าวสารนะพวกเจ้าเด้อ สิได้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี